วันนี้ข้าวผัดหมูสับ หมูสับมาดูกันเลยข้าวผัดหมูสับรสชาติจัดจ้าน ไม่ยากครับไม่ยาก ข้าวผัดหมูสับ หอมหัวใหญ่ใส่ด้วย ก่อนเราจะเจียวหอมหัวใหญ่ก่อนนะครับสูตรไทยสูตรมัน ข้าวผัดสูตรไทยสูตรมัน เคล็ดลับของไทยของมันครับข้าวผัด สูตรของไทยของมัน ข้าวผัด เจียวหอมครับผมใส่หอมครับเจียวหอมไม่หอมข้าวผัด ข้าวผัดรสเด็ด ไข่หนึ่งใบ ไม่ยากไม่ยากข้าวผัดง่ายๆรสชาติกลมกล่อม ข้าวผัด ข้าวผัดอเมริกัน อร่อยสุดยอด ไฟแรงเลยครับ ลองครับ นี่ครับข้าวผัด นี่ครับบี้อย่างนี้ครับให้เม็ดแตกครับเทคนิคครับการบี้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 อย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องชิมรุ่นนี้อร่อย เรียบร้อยครับง่ายๆครับข้าวผัด ข้าวผัดหมูสับครับ แซ่บเวอร์